ใจของเขาตอนนี้อยากบอกอะไรคุณที่สุด หากคุณเลื่อนมานะคะ เช็คพลังงานคนในใจของคุณหน่อยนะ ว่าตอนนี้เขาอยากพูดอยากบอกอะไร เขามีความระแวงระวังไปหมดแล้วค่ะ ว่าตอนนี้นั้นเนี่ยคุณกำลังคิดอะไรหรือว่าจะทำอะไรไม่ถูกใจคุณนะคะสำหรับคนคนนี้บอกเลยว่าเขาเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกของการที่กลัวจะสูญเสียคุณไปด้วยนะ ในใจลึกๆเนี่ยเขาอะมีความรู้สึกว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ธรรมดานะ การกระทำของเราทั้งคู่เนี่ยเขากลัวเหลือเกินค่ะว่ามันจะไม่สามารถที่จะกลับมาเหมือนเดิม คนคนนี้เนี่ยนะคะเขาเองอะมีในเรื่องราวของการที่เหมือนกับไม่ยอมแล้วนะที่จะต้องปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไปแบบนี้ แปลว่าเขาเองนะเนี่ยนะคะจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้คุณนะเนี่ยนะคะได้รู้สึกดีมากขึ้นทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นเพราะเขาไม่อยาก